อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแก่นกินชมด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก มาถึงแล้วครับคณะดูงาน มาครับมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญด้านบนเลยครับผมเชิญนะครับผม
หมดยางหมดยาง ไม่หมดไม่หมดไม่หมด รอเชิญครับ
ก็เลยสู้กันมาที่ก็เลยสู้กัน
ถ่ายได้ครับ โอเคนะครับเราจะเดินขึ้นไปข้างบนครับ เดินตาม
ท่านที่ จะเข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ จะเข้าห้องน้ำนะครับ เดินไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะฮะอยู่ด้านหลังทั้งหญิงและชาย นะ ครับนั่งตามอัธยาศัยนะครับครับก็กราบสวัสดี นะครับทุกๆท่านนะครับที่มาศึกษาดูงานนะครับของศูนย์อปพรเทศบาลผมคนสุพรรณ บ้านอยู่หน้าวัดป่าเลไล ครับเพิ่งไปบ้านแม่มาเมื่อวานไปเชียงใหม่เพิ่งกลับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะ รู้จักทุก เงินเดือนไม่มี <laughs> เหมือนกันนะฮะ สวัสดิการก็เหมือนกับท่านทุกคนนะครับชุดอปพรที่สวมใส่นี่เป็นชุดที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะ ใครบอกเป็นอปพรแล้วไม่ดีดีนะครับนะเป็นชุดพระราชทานนะ แล้วก็เป็นอปพรที่อะไรอ่ะมีกฎหมายรองรับ นะมีกฎหมายรองรับเป็นเรื่องเป็นราว นะ อาสาสมัครอื่นไม่มีนะ มีแต่ระเบียบกับไอ้นั่นเท่านั้นแต่คำว่าเป็นกฎหมายเลยระเบียบเลยมีอปพรที่เดียว อาสาสมัครอปพรที่เป็นกฎหมายเลย
อปพล อบต
นะฮะ
วัดดาว
ฉะนั้น
จังหวัดสุพรรณนะครับพี่น้อง
ท่านจงภูมิใจนะครับภูมิใจนะครับ
นี่มา
ที่ท่านได้เป็นอปพรนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมก็คงจะตอนนี้ครับ
ศึกษาดูงานทบทวน
ขอบคุณครับท่านปรีชาครับท่านเป็นประธานอปพรและประธานจังหวัดด้วยนะครับก็สวัสดีทุกท่านและสวัสดีท่านนายกนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้รับโอกาสนะครับ แสดงถึงศักยภาพนะครับ ให้เห็นว่าศูนย์อปพรหัวหินนั้นเป็นศูนย์อปพรดีเด่น นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเลยนะครับ จริงๆแล้วคำว่าอาสาสมัครเนี่ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมเรียนท่านปลัดกำลังเดินทางมานะครับต้องขออภัยด้วยท่านนายกจะติดภารกิจจริงๆนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับพี่น้องอปพรจริงๆแล้วคำว่าอปพรก็คือเรื่องของ อาสาสมัครนะครับสมัคร ใจจะช่วยเหลือ นะครับทำทุกเรื่องในสิ่งที่บางคนเขาทำไม่ได้ท่านปลัดครับพอดีท่านปลัดครับขอเชิญท่านปลัดนะครับ ให้ท่านพูดคุยนะครับก็กล่าวต้อนรับนะครับ
ขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกครับขออนุญาตสวัสดีตอนเช้าครับ ขอบคุณคณะผู้บริหารนะครับขอบคุณพี่น้องอปพร อบต.วัดดาว บางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ พอดีท่านหัวหน้าพิชาติประสานว่าช่วยมารับคณะหน่อยนะครับท่านจะรับมอบว่าท่านนายกมาร่วมคณะด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านนายกมาถึงพื้นที่แล้วไม่มีทางท่านนายกหรือผู้บริหารมารับเลยก็เลยให้ผมตัวแทนมารับต้องขอโทษด้วยครับวันนี้ท่านนายกผมติดภารกิจหลายเรื่อง คุณประโยชน์ไว้ส่วนหนึ่ง
ปลัดมาท่านมาต้อนรับพวกเราแล้วเนาะขออภัยด้วยพอดีพื้นที่หัวหินเราค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ เนื่องจากของเราเองไม่มีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาติไม่มี แม่น้ำไม่มีนะครับ ต้องอาศัยน้ำจากเขื่อนได้ทางท่อเท่านั้นนะครับทำให้เกิดวิกฤตของน้ำ
ครับท่านผู้ชายครับยืน ท่านผู้ชายครับท่านสุภาพสตรีเขาพูดขนาดนี้ท่านยังนิ่งเฉยอยู่เหรอฮะเป็นผมนี่ผมลุกขึ้นมาแล้ว ยังอีก มีเพื่อนรักไหมมีเพื่อน
เมื่อไปเจอผู้ประสบภัย เราจะต้องทำการประเมินสถานการณ์
แขนตึงอีกหน่อยครับลงลึกอีกหน่อยครับ นับด้วยครับนับ นับ นับ นับเลยครับ
ลงให้สุดปล่อยให้สุดนะครับอย่าให้มือลอย
เหนื่อยยังครับ
รักษาตำแหน่งเดิมไว้ตรงนั้นเลย
ช้าไปเร็วหน่อยครับ จังหวะนี้นะจำจังหวะนี้ไว้นะครับ ท่านต้องทำนะครับถ้าท่านไม่ทำเนี่ยท่านจะไม่รู้จังหวะเลยนะครับเหนื่อยยังครับ ถามขนาดนี้ถ้าไม่เหนื่อยจังหวะนี้นะท่านจำไฟให้ได้นะครับจำจังหวะของไฟนะครับเสร็จแล้วท่านก็ไม่ต้องไปมองเสร็จแล้วก็ท่านก็ลองปั๊มแล้วท่านจะได้จำจังหวะนี้นะครับเพราะว่าตัวเราไม่มีไฟนะครับ โอ้
นะครับแล้วก็ท่าน ผู้อำนวยการ
ลืมไปนิดนึงอัคคีภัยเนี่ยเพราะงั้นวิธีการจัดการเรื่องอัคคีภัยเขาทำไง เขาใช้การป้องกันว่า สาเหตุจริงๆเวลาที่มันจะเกิดไฟไหม้เนี่ยเกิดจากอะไรที่เราได้ยินประจำถามเราก็ตอบได้ทุกที่ไฟฟ้าลัดวงจร